อ่ะพี่ด้าสวัสดีครับยังลูกอ่ะสวัสดีครับ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกคนค่ะ วันนี้พี่ด้ากลับบ้านแม่แล้วนะคะ ทุกคนเนาะ กลับบ้านตั้งแต่ เมื่อวานแล้วนะนี่พี่ด้ามาดูพี่ด้าคนหล่อค่ะทุกคน มาดูพี่ด้าคนหล่อสิ ไปไหนเนี่ยเป็นคนหล่อจะไปไหนอะ ทุกคนดูพี่ด้าใส่เสื้อไอ้เจ้าซานต้าค่ะทุกคนวันนี้แม่ <laughs> โอ้ยสร้อยหลวมสร้อยหลวมสร้อยคอหลวมค่ะ วันนี้พี่ด้าขอนั่งโง่ๆสักวันเนาะน้องลิศแหมพอแม่ถ่ายคลิปมาน้องรีบๆลงมาเลยนะคือแม่ว่าจะถ่ายคลิปเด็กๆใส่เสื้อกันน่ารักแต่ด้าสวัสดีหน่อยลูกเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับพี่ด้าหล่อไหมครับ วันนี้อาถามแม่แม่ก่อนเร็ว วันนี้พี่ด้าหล่อไหมครับ อะ นี่คนหล่ออีกคนนึงทุกคนเห็นไหมเนี่ยนี่ทุกคนพี่ม้าก็หล่อนะ ทุกคนมาดูพี่ม้าก็หล่อ <laughs> กอดโทษก่อนทุกคน จับพี่ม้าใส่เสื้อ มีส้มมีแดงมีเหลืองแล้วชมพูแม่จะใส่น้องที่ชมพูใช่ไหมคะอ่ะ เดี๋ยวให้พี่บีมาใส่ให้น้องอลิสเนี่ยพี่ม้าหล่อไหมครับหล่อเนาะ เอ้ยพี่ม้าหล่อพี่ม้าทรงเสียนะเนี่ย <laughs> นี่พี่ม้าทรงเสียค่ะทุกคนพี่ม้าทรงเสียนะเนี่ยเอ๊ะม้า หล่อ <laughs> นี่เห็นพี่ด้าใส่ไงคะถ้าแม่ไปใส่ให้พี่ม้าเดี๋ยวพี่ม้างอน พี่ม้างอนพี่ม้าจี้งอน สวัสดีนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้มา พูดคุยทักทายกับเด็กๆกันนะคะ ทุกคนทานข้าวกันหรือยัง เดี๋ยวคุยกับน้องนิดหน่อยสิอลิสอลิสคะอลิส ค่ะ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 อลิสคะ ทำไมอลิสไม่ใส่อะไร ทำไมน้องลิสไม่ใส่เสื้อคะนี่คุณแม่จะใส่เสื้อให้น้องลิสสีชมพูค่ะ มาเลย มาเลย มาเลยเร็วๆใส่เสื้อสีชมพู คนจับน้องลิสใส่เสื้อก่อนค่ะทุกคนเดี๋ยวนะคะ เอ้ย แขนอีกมือเดียวมือเดียวมือเดียว น้องลิศวิ่งหนีทุกคน แม่จะใส่เสื้อ แต่แม่จะถอดให้เดี๋ยวแม่ถอดให้ ขอใส่สวยๆถ่ายคลิปแป๊บนึงเนาะ ถ่ายคลิปแป๊บนึงขอโทษนะคะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็คือถ่ายคนเดียวแม่ใช้มือถือถ่ายเนาะแล้วก็ไม่ได้ตัดไม่ได้ต่อเลยค่ะ บางทีอาจจะสายกล้องบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยแล้วกัน แบบว่าคลิปแบบเรียวๆเลยไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรเลยค่ะ ใช่ไหมคะน้องลิศ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ น่ะเครียดแล้วค่ะ แม่ใส่เสื้อให้พี่น้องอลิสค่ะ เครียดแล้วเห็นไหม น่ะน้องไม่อยากใส่ ไอพี่ด้ามาโชว์ตัวหน่อยดิพี่ด้าหันหน้ามาดิเร็วทุกคนหนุนดูตัวหน่อยหนุน คนดูตัวหน่อยโน่น พี่ด้าหันหน้ามาโชว์ตัวหน่อยดิเร็วๆ เร็วๆ อ่ะดูตูดดูตูดนี่ ไอ้ด้อมค่ะทุกคนไอ้ด้อม ไอ้ด้อมส้ม วันนี้แม่ให้เด็กๆใส่เสื้อค่ะทุกคนก็คือว่าก็ สีไหนสีไหนดี <laughs> มีทุกสีเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูนะคะว่าพี่ด้าสีไหน <laughs> พี่ด้าสีไหนด้า ด้า สีไหน ฮะ สีไหนอ่ะลุกนี่เดินเดินนี่เดินเหมือนน้องที่เดินเร็วเร็วลุกอ่ะลุกเดิน ลุกเดิน โอ้ยรอรอรอ อุ้ย รอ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อุ้ย โอ้ยโดดกระปุกกระเปื้อพี่ดา อ่อนแม่แล้วค่ะ พี่มาดูพี่มากับน้องอลิสครับ พี่มากับน้องอลิสครับ เจ้าแมกนัมออกข้างนอกเดี๋ยวค่ะทุกคนเออเจ้าแมกนัมมันดื้อว่ะตัวเนี้ย มา พี่มาหล่อไหม มาหล่อไหมครับ ถามแม่แม่สิ น้องอลิสกับซันต้านะคะทุกคน นี่พี่ด้า พี่ด้ากินน้ำ ใส่จะรำคาญแล้วแหละใส่เสื้อให้ นี่ เดินไม่เป็นเลยค่ะ โอ้ย โอ้ยขาเขิมไม่มีแรงเดินเลยแม่ใส่เสื้อให้พี่ด้าเนี่ย ดูดิค่ะ ขาไม่มีแรงเลย หล่อไหม ฮะ หล่อ หล่ออ่ะเดี๋ยวถอดเสื้อให้นะนะ หล่อไหมครับ สวัสดีก่อนเร็วๆสวัสดีครับ พี่ด้ากลับบ้านแล้วนะครับบอกแม่แม่สิ ด้ากลับบ้านแล้วครับ กลับบ้านแล้วครับ พี่ด้ากลับบ้านแล้วเนาะเนาะ กลับบ้านพี่ด้าแล้วพี่ด้านอนหลับพูดเลยแต่แม่มาทำอะไรพี่ด้าก็ไม่รู้เนี่ยพี่ด้าหงุดหงิดแล้วแม่มาใส่เสื้อให้พี่ด้าพี่ด้าไม่ชอบเหรอลูกพี่ด้าไม่ชอบเนาะใช่ไหม เนาะ ไม่ชอบ <laughs> แม่ใส่เสื้อให้หล่อๆไงเดี๋ยวแม่ก็ถอดให้แล้วนะนะ นะครับ แม่ก็ถอดให้พี่ด้าแล้วเอ้ยเนี่ยพี่ด้าสีไหนเนี่ยดูสิด้าสีไหน สีส้มเหรอลูกนะ <laughs> ย่าชอบสีส้ม สีส้มเสื้อซานต้าค่ะทุกคนน้องลิศล่ะคะ น้องลิศสีชมพู น้องลิศเป็นผู้สาวค่ะ อ่ะมาแม่ถอดให้มา มา ไปแล้ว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 นะคะทุกคนเอาแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาถ่ายคลิป เดี๋ยวมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูใหม่เนาะฝากกดติดตามแพนด้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆกันด้วยนะคะ ทุกคนเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับเลยพี่ด้าขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ ครับ ไปแล้วครับ